โชคดีครับโชคดี
ผู้ที่จะมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยของเรากำลังใจในวันนี้คือคุณพ่ออุทัยวันชัยบ้านซาดค่ะเชิญคุณพ่อเลยนะคะ
มอบพวงมาลัยถ่ายรูปไปเด้อถ่ายไปเป็นที่ระลึก พุ่นละพออายุหลายๆผู้รู้มีการมีงานแต่ เพชรนิชาจรละเวครับมีเดิมพัน 2,000 บาท นะครับมานี่ไม่มีนะครับก็มารับคืนด้วยนะครับไม่เป็นไรครับชกเต็มที่ครับ เหรียญทองของของวัดด้วยนะโอ้นักมวยเก่าในอดีตถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ทางนี้ครับทางนี้ครับอาจารย์
โอ้ได้ถ่ายรูปกับครูบาอาจารย์นักมวยเก่านะ
เดินหน้ามาอีกเดินหน้ามาอีกแดงเดินหน้ามาอีกโอเค
ผู้ที่ถ่ายรูปนะครับเป็นนักมวยเก่าครับเหรียญทองก้องกังวานครับ
โอเคครับ
เป็นนักมวยที่แขนยาวเหมือนแสนแสบเมืองสุรินทร์นะครับเป็นมวยหมัดเพียบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
คู่นี้ไม่มีชั่งน้ำหนักครับเอาใจวัดกันล้วน
เพนนิชา จรละเวนะครับมวยมุมแดงนะครับ
ๆวัดกันที่ใจ
รูปร่างจะออกท้วมๆนิดนึงนะครับ ก็สวยกันคนละรูปแบบครับลักษณะหุ่นแม่บ้านนะครับ ส่วนมาดีอปนวีนะครับก็รูปร่างสวยงามเป็นลักษณะหุ่นนางแบบ แต่ทั้งคู่ก็รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ นานๆทีครับจะเห็นผู้หญิงที่ชอบต่อยมวยชอบชีวิตการชกมวยนะครับหาอยู่ยากนะครับ มวยคู่นี้ชกกัน3 ยกนะครับ3 ยก ลำวงยังไม่หนีไปไหนนะครับ มวยเลิกเมื่อไหร่ก็ เรียนเชิญนะครับทีมงาน ของโลกสุวรรณนะครับ ไปมวนไปซื้อลำวงอย่างไรแล้วเสียหน่วยได้พาไปอ่ะ ผู้สาวลำวงมีแต่งามๆด้วยครับนะโอ้ผู้สาวชัยภูมิไปเบิ่งได้บ่เสียผมอ่ะ
โอ้ยชวนอาจารย์ค่อยไปเต้นรำวงซะแล้ว
ย่างเข้าไปในวัดไปเบิ่งมันเต้นเอาได้ไปย้อนใส่รถ ช่วงนี้ก็นี่เป็นบัตรฟรีหมดนั่นแหละ
โอ้นี่ครับไม่ธรรมดา
โอ้ ปาดพูดน้อยไหม เอานี่ของแท้ ของแท้ ของแท้ต้องของแท้ ของแท้ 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 ของแท้โอ้เต้นดองดอง โอ้โห สวยๆ ต่อยมวยดีครับ ต่อยเท่าไรก็ไม่ยุบ ต่อยเท่าไรก็ไม่ยุบ ปาด โอ้ย เพชรนิชาต่อยเท่าไรก็ไม่ยุบ โอ้ย มาเน่ต่อยเพชรนิชาต่อยเท่าไรก็ไม่ยุบ โอ้ย อ๋อเตะเต็มๆตัวเองล้ม ปฏิโทเตะกำแพงไหม คนนี้ยังมาทำกำแพงเมืองจีนแท้ เตะก็ไม่ยุบ เอารัวมันแล้ว เอาหมูบินครับ หมูบินครับ หมูบินใหญ่เขาครับ หมูบิน โอ้ย หมูบินครับ หมูบิน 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 โอ้ย โอ้ย ความอ้วนไม่เป็นอุปสรรคครับ เอาหนีก่อนเฮา มาเนี่ย เฮาโยกหนีก่อน หมูบินมาแฮงโพด เออ แล่นหนีไปก่อนลูก หมูบินมาแฮงโพด ลู่หลบเป็นหลีก ลู่หลีกเป็นภัยเขาอะ ลู่รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ช่วงนี้หมูบินมาแรง โอ้ ปฏิโท โอ้ ถ้าเป็นถีบสลบ โอ้ มาเนี่ย หลบ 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 ลงไปก่อน หมูบินมาแรง หมูบินมาแรง เอาละ รอดตัวมาแล้ว ห้องมานี่ โอ้ย ปาด ตีบันไดก็บ่ดอนเนาะ มาเด้ เตะปั้งจนเจ้าของดอนดงเลย โอ้ย ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญครับ อยู่ที่ไหวพริบเด้อ ความฉลาดเด้อ โอ้ กรรมการก็ใจดีดี เห็นลูกเห็นเต้าตีก็มีความสุข รอดเด้อ ครูเบิ่งแล้ว กำแพงเมืองจีนเลยเนี่ย หนาปึกเลย เอา เอา เข้ามา เอาเด้ เอา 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 มา มา โอ้ย มา มา เฮ็ดอีหยัง มา มาเกาขี้กากเลย มาเกาคิงเลยฮะ เข้ามา มาเฮ็ดอีหยัง มาเน่ เข้ามาเฮ็ดหยัง มาเน่ มาเน่ มาเฮ็ดหยัง มาเกาหยัง มาเน่ มาเกาหยัง โอ้ย มาเมื่อยซะเนาะ ตีบันไดก็บ่ยุบซั่น มาเกาหยัง มาเน่ซั่น โอ้ยเนาะ โอ้ย ตีเองกับเมียเองมาที่เนี่ย ตีปานใดก็บ่ยุบบ่ย่อย โอ้ยเนาะ ซอยแน่พี่เลี้ยงเอ้ย ว่าซั่น โอ้ย เฮ็ดจังได๋ก็บ่ยุบให้ รถถังประจันบานมาแล้วครับ โอ้ย เพชรนิชาเนี่ย รถถังประจันบานครับ ของแท้ โอ้ย แทงเข่าได้พร้อม หมูบิน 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 โอ้ย มาคิดยากนะลูกสาวหล่าคนนั้นนะ มาเน่เอ้ย พอหลบก็หลบลูกเอ้ย รถถังประจันบานลูก หลบก่อน โอ้ย โอ้ย หมูบิน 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 มาเน่ มาเน่ หลบเขา หลบ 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 มาเน่ หลบไปก่อน โอ้ย เฮีย โอ้ย หมูบิน รถถังเนี่ย โอ้ เนาะ ว้าว มีฤทธิ์มีเดชอีก หันใจก่อน หันใจก่อน รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี เข้ามานี่ เอา มาอีกแล้ว เออ เฮ้ย โอ้ โอ้ย แบกน้ำหนักกันหลายโพดเว้ย ตีปานใดก็บ่ยุบพุ้นเนี่ย เอาคู่ต่อไปนะครับ อ๋อ กับกาฬสินธุ์เลยเนี่ย โอ้ สิงห์ โอ้ย
อ้าว ยกสุดท้าย ยกที่
บ่ได้สีแตกให้เขาดอก พุ้นน่ะ เขาเปิดเพลงกลับบ้านกลับซองแล้ว รำวงย้อนยุคอะ
ไม่ได้รำวงย้อนยุคเลย
เอ้า ปฏิรูปตำรวจเยอะทันใจเนี่ย เอ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว โอ้ย น้ำเข้าหู ถอยก่อน ถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย น้ำเข้าหู โอ้ย โอ้ย มันเอาหมูมาตีกับมีหยังเนี่ย โอ้ยเนาะ รถถังประจันบานนี่เนี่ย โอ้ย โอ้โห กรรมการเซฟไหมครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนครับ ไม่ไหวจริงๆ ครับ แม่ตัวใหญ่มาก แม่ มาเน่เนี่ยต่อยมวยดีครับ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมันเจอรถถังนะครับ โอ้ยเนาะ บ่แม่นแบกน้ำหนักกัน บ่แม่น 100 โลพุ้นวะ โอ้ยเนาะ มัน 100 กิโลพุ้นเลยเนี่ย ครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับเพชรนิชาด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้รับชัยชนะไปนะครับ น้องมาเน่ก็